ก็สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะกับพี่วาร์ป ปั่นนะ วันนี้ก็มาเจอกันค่าย jili เหมือนเช่นเคยนะ มาถึงเกมนี้เลย Pharaoh Treasure ก่อนรับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่วาร์ปพาปั่นให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ เฮ้ย เกมนี้มันพิเศษนะ มันซื้อฟรีเกมได้นะเว้ย ซื้อ free spin ได้เลยนะ โอเค ก็ไป เราไปเริ่มด้วยการดู ตารางการจ่ายของตัวเกมกันสักนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะ ไป จำนวน free spin ที่สอดคล้องกับ scatter ปรากฏในเกมหลัก เมื่อปรากฏสาม scatter สามารถเข้าสู่ฟรีเกมได้สิบฟรีเกมนะ นี่สัญลักษณ์ scatter นะสิบฟรีนะ แล้วก็เมื่อสะสมสัญลักษณ์ในฟรีเกมสามารถลุ้นรับฟรีเกมเพิ่มอีกสองฟรีทวิสอง spin นะ นี่เป็นคอลเลกชันนะคอลเลกชัน เหมือนเหมือนตัวด้วงอะตัวด้วงของอียิปต์อะนะ ในฟรีเกมจำกัดการเชื่อมต่อในรอบเดียวสามารถลุ้นต้องไปดูข้างในนะ ดูอย่างนี้จะงงเว้ยแต่อธิบายอย่างนี้คืองงนะ นี่กรอบเงินกรอบทองอ่ามี สัญลักษณ์คอลเลกชันกรอบเงิน ไม่รู้ว่าเรียกตัวอะไรนะ เรียกเรียกฟาโรห์แล้วกันนะ แมวฟาโรห์แล้วกันนะ อืม เฮ้ยสองตัวก็จ่ายแล้วนะเนี่ยตารางการจ่ายสองตัวก็จ่ายแล้วสำหรับหน้าฟาโรห์หน้าหมาฟาโรห์เนี่ยนะ แล้วก็มีไม้กางเขนไม่ ไม่รู้เรียกถูกเปล่านะ ไม้กางเขนแล้วก็มีโอเค ประมาณนี้ แมวหีบสมบัติแมว ไปไปเล่นข้างในดีกว่า ดูอย่างนี้งงนะไปเราสิบบาท ไปเริ่มเลย ก็ ถ้ามันปั่นเข้าไม่ดีหรือว่ามันไม่ work เดี๋ยวเราไปจับ โหมดฟรีเกมกันเลยดีกว่านะ Pharaoh Treasure Pharaoh Treasure อือหืออือหืออือหือ เอ๊ะ ไม่เข้าเลยว่ะ ไม่เข้าเลยนะถือว่าแบบ โอเค ไปสองสอง combo สี่บาท อืม อะไรวะ โอ้ลายไม่ดีเลยว่ะลายไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวขอ โอเค ให้มาสิบบาทไม่ดีขอเพิ่มจำนวนแล้วกันนะ ลองดู ลายไม่ดี คือถ้ามันปัดไม่เข้าหนักๆอ่ะ ก็แนะนำไปซื้อแบบว่าโหมดฟรีเกมไปเลยนะเฮ้ย ตอนนี้สวยห้าสิบสี่บาทเว้ย อือ
อืม
ติด โอเค อือหือ ไม่ดีว่ะ ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเลย ไม่ใช่เท่าไหร่ ไม่ดีเลยนะ โอ้ย คอมโบน้อยจังวะ สงสัยต้องไปจัดแล้วว่ะ เดี๋ยวลองเหลือสัก สักห้าร้อยแล้วกัน ถ้ามันไม่เข้าเลยนะ ก็อาจจะต้องไปซื้อฟรีเกมโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ อื้อหือ บางทีเราไม่ได้เล่นช่วง Lucky Time เนี่ย ถ้าไม่ได้เล่น Lucky Time มันก็จะ เกมไม่ค่อยแตกอะ แตกยาก มันก็ไม่ใช่ มัน Lucky Time บอกเลย มันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกไม่ได้อยู่ดีอะ คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ร้อยไง นึกออกปะ อือหือ ไม่ดีเลยจ้ะ คือแย่มากเลยนะ เนี่ย แย่มากเลย อือหือ ตรงไม่ได้เลย ไม่เข้า ซื้อเลย ฟรีเกม จัดไปเลย ไม้เดียวรู้เรื่อง สี่ร้อยสิบห้า บาทนะ สี่ร้อยสิบห้า บาทซื้อไป ไม่เข้าดีนักใช่ไหม เอาไปจัดฟรีเกมกันดิ ถ้าฟรีเกมไม่เข้าอีกก็พักไปก่อนนะ พักไปก่อน ค่อยกลับมาใหม่ทีหลัง เพราะว่ามัน เราก็ลองเปลี่ยนเกมเล่นไปเรื่อยๆนะ เกมพวกนี้มันไม่ได้ตายตัวนะ คือเราไป fix เล่นเกมเดียวมันก็ไม่ใช่ป่าววะ เกมนี้ไม่ดีเราก็เปลี่ยนอีกเกม เกมนี้ไม่ดีก็เปลี่ยนอีกเกม มันเป็นเทคนิคนะ มันเป็นแบบ อย่าไปเล่นเกมเดียวไป มัน มันไม่มีเกมไหนมันได้ตลอดนะ เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะ โอเค ยี่สิบสอง บาท เมื่อกี้ซื้อไป สี่ร้อย กว่าบาทนะ อุ้ย ได้มา สองร้อย กว่าแล้วเหรอ เหลือเก้าฟรีเกม ไป เมกาไปเพื่อน สองร้อยแปดสิบหก สวย จะได้อีกไหม ยังได้อยู่นะ คอมโบยังมาอยู่ มา สี่บาท อ้าว ได้คอลเลกชันเต่าทอง ต้องเก็บอีกสาม อือหือ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห แม่งเจ๊งว่ะ เจ๊งจริงว่ะ อ่า ได้อยู่ ได้วายมาเชื่อม ฟาโลมา หมาฟาโล สี่ร้อยแปดสิบสอง ได้ โอเค กำไร โอเค กำไร ตอนนี้ซื้อได้ได้กำไรนะ สองร้อยห้าสิบสอง นะ โอเค ดีนะมีฟาโรมาช่วยนะเมื่อกี้นะ โอเคสามตัว ได้อะไรได้เป็นอือ หมดละ อืมถือว่า โอเคนะเมื่อกี้ซื้อไปสี่ร้อยเท่าไหร่ สี่ร้อยกว่าบาทได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบสองก็โอเค ขายต่อสี่ร้อยสิบห้านะเมื่อกี้สี่ร้อยสิบห้าแต่เราได้กลับมาห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สี่ร้อยสิบโอ้กำไรเกือบร้อยนะเกือบร้อย โอเคไปต่อ สี่ร้อยสิบห้าอีกสักรอบหนึ่ง ไปดูกันว่ารอบนี้มันจะให้เราอีกปะ ก่อนเข้าก็ได้เบาๆสี่สิบสองเอ้ย ได้อื้อหือคอมโบไหลว่ะ ก่อนเข้าอันนี้ยังไม่ได้เข้าเลยนะได้ไปเจ็ดสิบแปดบาทแล้วนะก่อนเข้านะ เฮ้ย เอาว่ะ ไป ขอให้เต่าทองมาเต่าทองอะ เต่าทองครบสามตัว
Player one wins the game.
อ่ะลุย Go โอ้โหเพื่อน โอ้เชิด ไม่ดีละ อือหือ ติดมาโอเค อะไรเข้าช่องแรก โอเค วายมาเชื่อม ยังได้อยู่วายมาสองโอ้โหมีตัวเชื่อมอยู่นะ อือหือได้แปดสิบสี่น้อยว่ะ น้อยจัดเลยว่ะ เกมไม่แตกว่ะ เอาไม่ดีเลยอ่ะ <coughs> ไม่ดีอ่ะสองร้อย น้อยมากเลยนะ อืม อ่ะ วัดใจกันอีกสักรอบหมดคือหมดแล้วนะหมดคือหมดแล้วนะ เมื่อกี้ที่ได้สองร้อยเพราะว่าได้เจ็ดสิบกว่าบาทก่อนเข้าด้วยนะที่จริงได้ร้อยกว่าบาท <coughs> ไม่ดีว่ะวันนี้แม่งค่าย jili จากใส่กูเลย
Player one wins the game.
อ่ะ let's go อืม โอ้โหเพื่อน โอ้โหไม่ดีเลยอ่ะ โอ้อย่างนี้เละนะ อ่าได้คอลเลกชันมาแล้วหนึ่ง แต่มันจะทันเหรอ มันไม่ทันแล้วว่ะ โอ้ สองบาท น่าเกลียดเกินนะ บทจะเละก็เละตุ้มเป๊ะเลยนะบทจะเละอะ มาเพื่อเฮ้ยได้ต่อต่อชีวิตอีกสองว่ะ ได้อีกสองว่ะ ต่อชีวิตอีกสองรอบ อืมโดนชุบชีวิตโดนชุบชีวิต ได้ไหมโอเค ได้มาอีกหน่อยอุ้ย ร้อยสามสิบ โอ้โห วินว่ะ แต่ก็จบแล้วอ่ะมันจบแล้วก็น้อยอยู่ดีอ่ะก็ ไม่ดีอ่ะ อืม ก็ Pharaoh Treasure วันนี้ก็ เหลือตังค์ไว้กินข้าวอยู่นะ ก็ยังได้อยู่นะแต่ว่ามัน มันอาจจะเป็น เนี่ยแหละดวงไม่มีนะดวงที่ว้าคงไม่มีนะสำหรับฟาโรห์วันนี้นะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะ โอเคแต่ถ้าใครอยากเล่นหน้าเว็บเดียวกันก็ไป คลิกตรงลิงก์ที่ปักหมุดไว้ข้างล่างเลยนะจ้าวันนี้ก็ไปก่อนแล้วจ้าไว้เจอใหม่ในคลิปต่อไปนะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า